เส้นแนวโน้มทำงานอย่างไร เส้นแนวโน้มช่วยระบุทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาสินทรัพย์ตลอดจนช่วงที่ราคากำลังผันผวน เส้นแนวโน้มมักใช้เพื่อระบุจุดเข้าออก เส้นแนวรับคือระดับที่ราคามักเด้งกลับขึ้นไป เส้นแนวต้านคือระดับที่ราคามักจะกลับตัวลงมา แนวโน้มมี 3 ประเภท ได้แก่ขาขึ้น ขาลง และทรงตัว เส้นแนวโน้มถูกสร้างขึ้นด้วยเครื่องมือวิเคราะห์กราฟิก ในแนวโน้มขาขึ้น เส้นแนวโน้มจะถูกสร้างขึ้นโดยใช้ค่าต่ำสุดในพื้นที่ แนวโน้มขาลง เส้นแนวโน้มจะถูกสร้างขึ้นโดยใช้ค่าสูงสุดในพื้นที่ นักเทรดหลายคนจะรวมระดับสูงสุดและต่ำสุด เพื่อระบุหาแนวโน้มและวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของราคาในตลาดได้ดีขึ้น ขอให้ประสบความสำเร็จกับการเทรด